ลืมพี่น้องลืมมักทั่วแม่ยุก็กำลังงามงามงาม กำลังสิเป็นหมากแล้วเด้อค่ะพี่น้องเป็น เท้าเครือแล้วค่ะเท้าเครือแล้วสิเป็นหมากแล้ว สวยไหมคะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง สู้ๆแม่ยุสู้ๆ แม่ยุ <laughs> สิพาพี่น้องมาปลูกดาวเรืองค่ะ ต้นกล้าดาวเรืองของแม่ยุมาแล้วค่ะแม่ยุสิพาพี่น้องมาปลูก มาเบิ่งกันเลยค่ะ ก่อนสิปลูก เราก็ต้องรดน้ำให้เปียกให้ชุ่มซะก่อน ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เรื่องแม่ยุมีอยู่หาถาดตอนนี้แม่ยุรดน้ำก่อนแล้วแม่ยุสิพาพี่น้อง แม่ยุสิพาพี่น้อง ปลูก อันนี้คือกล่องที่เขาส่งมาค่ะ เขาส่งมาจะเป็น ห้าถาด เพื่อจะใส่มาจังสี่จ้ะ แบบนี้ค่ะ แม่ยุเปิดน้ำใส่ให้มันชุ่มฉ่ำ ฉ่ำน้ำไปเลยค่ะ แม่ยุจะปลูกเป็นแถว โอ๊ย แม่ยุเฮ็ดบ่คักปานใดดอกอัน เดี๋ยวค่อย อันนี้ สายยางแม่ยุถึง นู่นบ่ล่ะ จ้า มาค่ะพี่น้องบาดนี้มาปลูกซอยแม่ยุ แม่แม่ยุปลูก ดอกไม้อะแก้มอย่ามาวุ่นวายไปเลยไปแก้มไปเลย ไปเลยแก้มไปเลย แก้มแก้ม แก้มเบิ้ง ไปเลย เอามา หมุนมาละต้นไม้แม่นะไปแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่น ลูกสาวข่อยก็ได้ ช่วยแม่ยุปลูกดอกดาวเรืองกันค่ะ พ่อบ้านพ่อบ้านเราต่อน้ำแม่ยุ ต่อน้ำเพิ่มเพราะว่าน้ำมันไม่ถึง ปลูก เสร็จแล้วข้อหนึ่งข้อที่สอง ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ฟ้าก็คืมคืมพี่น้องเอ๋ย อากาศมันครึ้มครึ้ม แต่ว่าก็ดีสำหรับแม่ยุปลูก บ่ฮ้อน ต้นไม้ก็จะได้งามเร็ว อากาศครึมๆ เสร็จไปสองร่องแล้ว ยังไม่หมดถาดเลย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มองปลูกไม่ไม่อยู่หลายอยู่ดอกพ่อบ้านกำลัง ต่อน้ำให้แม่ยุอีกอยู่ ลืมพี่น้องลืมมักทั่วแม่ยุก็กำลังงามงามงาม กำลังสิเป็นหมากแล้วเด้อค่ะพี่น้องเป็น เท้าเครือแล้วค่ะเท้าเครือแล้วสิเป็นหมากแล้ว สวยไหมคะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องบ้านนี้ป้า ดาวเรืองของแม่ยุปลูกเสร็จแล้วค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยต้น เหลือแต่ใส่ฝุ่นบาน พี่น้องนี่แหละเล็กๆที่แก้มอยู่นี่แหละมื้อนี้แดดคักคักเบิ่งต้นดาวเรืองแม่ยุโอ้ย แดดแห้งพี่น้องเอ้ยสิเป็นลมน้ำแดด แม่ยุนี่จะได้เฮ็ดร่องแม่ยุจะได้มาแต่งร่องได้นี่ เพราะว่าต้นดาวเรืองแม่ยุเหี่ยว แม่นเบิด หนึ่งพันสี่ร้อยต้นพุละฮอด เลยไอ้นี่ไปพุละเลยสัวเลยอัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่าง ดินมันแห้งเพราะว่าแดดมันแห้ง เดี๋ยวแม่ยุจะได้ เอา มาเฮ็ดร่องให้มันเป็นร่องจั่งซี้น้ำมันจั่งสิซุ่ม เหลือแต่ใส่ฝุ่นค่ะใส่ฝุ่นใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นสวยไหมคะ นู่น พาพี่น้องเลาะเบิง สวนสวนสวนดาวเรืองของแม่ยุวรี มันยังต้นน้อยอยู่เดี๋ยวแม่ยุสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีตอนมันใหญ่มันงามแล้ว อันนี้ เพราะว่าปลูกเสร็จแล้วแม่ยุก็เลย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สวนผักทั้งพุ่นค่ะสวนผัก ผักแม่ยุก็งาม ค่าเฮ็ดแต่น้ำดาวเรืองหลาย ผักก็บ่ได้ <laughs> ลำไร เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสลัดแก้ว งามๆ กำลังงาม สวยไหมคะ สลัดแก้วตัวนี้ก็กำลังถือฝุ่น กำลังงามนี่ค่ะ มันห่อน มันสิห่อให้แม่ยุบ่ กำลังกำลังไอ้นี่ เขาไปขายจังซี่เด้เขาเจ้ามันห่อเลยพี่น้องสลัดแก้ว มันจะห่อค่ะ จะเป็นห่อคือกะหล่ำนี่ล่ะ นี่ ผักกาดแม่ยุก็ หมกมุ่นแต่กับ ไอ้ ปลูก ดาวเรือง บ่เป็นหยังเอาไว้ถ้ากินกับ เอาให้หอยให้ไก่ แม่ยุก็บ่ได้ซื้อผักตลาดของเฮาแฮ่งปลอดสารพิษแฮ่งบ่มี นู่นก็กะหล่ำ ผักกาดเขียวผักกาดขาวกะหล่ำ งามงาม แดดคักแดดแน่มือนี่พี่น้องเอ้ย อยู่พาชมแค่นี้ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ยุวลีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ แรงเชียร์ให้แม่ยุวลี channel เนี่ยเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ